นี่ ที่พวกเธอเห็นเนี่ยขนออกไปให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวล่ะ
ครับ
เฮ้ย เจกันนั้นยกดีๆนะถ้ามันแตกขึ้นมานะ จะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ย เร็วๆ พี่โอ๊ต เงินที่พี่ให้แพมใช้ในแต่ละเดือน มันไม่พอเลยนะ แพม ขอเพิ่มเดือนละสองแสนได้ไหม
แพม พี่ให้แพมใช้เดือนละห้าหมื่นยังไม่พอใช้อีกเหรอ ค่าใช้จ่ายทุกวันนี้พี่ก็เป็นคนออก
พี่โอ๊ต เงินแค่ห้าหมื่นมันจะไปพออะไร ซื้อกระเป๋าใบเดียวก็หมดแล้ว
แพม ทุกวันนี้แพมอยู่พี่เพราะเงินเหรอ ถึงได้ของเงินทุกวันทุกวัน
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ เงินแค่สองแสนขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วงหรอก
แต่พี่ว่าเงินห้าหมื่นก็พอใช้แล้วนะ หยุดพูดเรื่องนี้ได้ละพี่จะนอน
ได้ ถ้าพี่ไม่ให้ พี่ก็อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน ลาก่อนนะ ไอ้ผัวขี้งก
แพม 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 ต้องเป็นฝีมือแพมแน่เลย ทำไมเรื่องแค่นี้ ต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
ทำไมที่นี่มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอะ ลองดีกว่า ตัวนี้ได้ เอาตัวนี้ด้วย สีนี้ฉันยังไม่มีเลยอะ เอาตัวนี้ เอาลายดอกนี้ด้วย อันนี้ไว้ใส่พรุ่งนี้ดีกว่า ฉันเอาแค่นี้แหละ
ได้ค่ะ งั้นเชิญคุณผู้หญิงนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ ขอโทษนะคะคุณลูกค้า บัตรนี้รูดไม่ผ่านค่ะ
นี่เธอหลอกฉันเล่นเหรอ ในบัตรนี่มีวงเงินเป็นล้าน ทำไมจะรูดไม่ผ่าน
บัตรนี้เป็นของลูกค้าหรือเปล่าคะ เหมือนว่าเจ้าของบัตรเขาจะอายัดบัตรไปแล้วค่ะ
เอาบัตรนี้ไป
ได้ค่ะ ขอโทษนะคะ บัตรนี้ก็รูดไม่ผ่านค่ะ
นี่เครื่องรูดบัตรเธอมีปัญหาหรือเปล่า ไปรูดอีกทีสิ
หนูรูดหลายรอบแล้วค่ะ ไม่ผ่านสักรอบค่ะ หรือลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดคะ ทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
ฉันไม่เอาละ นี่ นาย
สวัสดีครับ มารับรถเหรอครับ
ใช่ รถฉันเสร็จหรือยัง
ไม่ทราบว่าเลขป้ายทะเบียนลูกค้าคือเลขอะไรครับ
หกหกแปดกทม
หกหกแปด มีเจ้าของกลับไปแล้วนะครับ
อะไรนะ ฉันเอารถมาซ่อมที่นี่ แต่นายกลับให้คนอื่นเอารถฉันออกไปงั้นเหรอ
เออคุณผู้หญิงครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผู้ชายที่มาเอาเขาบอกเขาเป็นเจ้าของรถ และอีกอย่าง เขาก็เอาเล่มทะเบียนรถมายืนยันครับ
นายรีบไปเอารถฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้น ฉันจะฟ้องร้านแก
คุณครับ ถึงคุณจะฟ้องร้องไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของตัวจริง
ไอพี่โอ๊ต บัตรก็อายัด รถก็เอาไป โอ๊ย พี่โอ๊ต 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 ไอพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต เฮ้ย นี่เปลี่ยนกุญแจเหรอ เฮ้ย ไอพี่โอ๊ต หรือว่ามันไม่อยู่บ้าน
คุณครับเข้าไม่ได้นะครับ
หลีกไป
เข้าไม่ได้จริงๆนะครับ
หลีกไป
แต่คุณโอ๊ตสั่งไม่ให้คุณเข้านะครับ
ฉันบอกให้หลีกไปไง
คุณครับเข้าไม่ได้นะครับ คุณ
พี่โอ๊ตพี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
นายเอาไปก่อน
ครับ
พี่ทำอะไรแพมเหรอ
พี่อายัดบัตรฉันแล้วพี่ยังมาเอารถที่พี่ซื้อให้ฉันไปอีก มันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรอ
ทุเรศอย่างนั้นเหรอ แพมเองไม่ใช่เหรอที่ไม่อยากอยู่กับพี่จนได้ขนของพี่ออกไปจนหมดบ้าน
แต่รถที่พี่ซื้อให้ฉันทำไมถึงเป็นชื่อพี่
ใช่ พี่เป็นคนซื้อให้แพมใช้แต่พี่ซื้อในชื่อของพี่ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันแพมอยากได้อะไรพี่ซื้อให้ทุกอย่าง แต่ในเมื่อแพมไม่อยากอยู่กับพี่ พี่ก็ไม่จำเป็นต้องใยดีกับแพมอีก
ได้ พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม งั้นเรามาแบ่งสมบัติกัน
อะไรนะ แพมจะแบ่งสมบัติกับพี่อย่างนั้นเหรอ
ก็เราเป็นผัวเมียกันถ้าเราหย่ากันของทุกอย่าง เราก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งสิ
แพมเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับพี่เพราะไม่อยากผูกมัด และอีกอย่างแพมไม่เคยช่วยพี่ทำมาหากินเลย แม้แต่งานบ้านแพมก็ไม่เคยทำ อ๋อ มีอย่างหนึ่งนะที่แพมช่วยพี่ทำ คือช่วยผลาญเงินพี่ยังไงล่ะ แพมมีชีวิตที่สุขสบายขนาดนี้แต่แพมก็ไม่เคยพอใจ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของแพมแล้วกัน
ถ้าพี่ไม่ยอมแบ่งสมบัติให้ฉัน ฉันจะฟ้องพี่
งั้นก็ฟ้องเลย ยัง ครับ เชิญตัวคุณผู้หญิงท่านนี้ออกไป
ได้ครับ เชิญครับ
คุณทนายคะ ฉันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขา ฉันมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากเขาได้บ้าง
ถ้าอย่างนั้นคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยครับ
แต่ฉันอยู่กินกับเขามาตั้งสองปี ไหนจะบ้านไหนจะรถ เขาก็บอกว่าเขาจะให้ฉัน
ตามที่คุณเล่าให้ผมฟัง บ้านหลังนั้นเขาซื้อตั้งแต่ที่เขายังไม่รู้จักคุณ และชื่อก็เป็นของเขาคนเดียวเท่านั้น ส่วนรถก็เป็นชื่อของเขา แต่ตามกฎหมายแล้วถ้าคุณไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันก็สู้ในทางคดีได้ยากครับ
นี่ คุณจะบอกว่าฉันฟ้องอะไรเขาไม่ได้กันเหรอ
ใช่ครับแต่ผมแนะนำให้คุณไปเจรจาเขาดีๆ เผื่อเขาจะยอมแบ่งสมบัติให้กับคุณ ผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่ ฉันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ พี่โอ๊ต โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ฉันขอโทษ พี่โอ๊ต ไอพี่โอ๊ต โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไง โอ๊ย พี่โอ๊ต ฉันขอโทษนะ ฉันผิดเองที่ฉันทำอะไรโง่ๆแบบนั้นลงไป พี่ยกโทษให้ฉันนะ เรา กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ทำไม หาวิธีฟ้องหย่าพี่ไม่ได้สิ ถึงได้คลานมาหาพี่แบบนี้ ขอโทษนะ ของที่พี่ทิ้งไปแล้วพี่ไม่เก็บมาใช้อีก
พี่โอ๊ตพี่อย่าทิ้ง พี่โอ๊ตพี่อย่าทิ้งฉันไปเลยนะพี่โอ๊ต พี่พี่โอ๊ตอย่าทิ้งฉันไปเลยนะฉันไม่มีใครแล้วจริงๆพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต ไอพี่ออส โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย